ไปกันต่อเลยดีกว่า
ไปกันต่อเลยดีกว่าครับผมด้วยความที่เวลามันน้อยตอนนี้
ไป ครับผม
ครับ
เอาละครับสายต่อไปเป็นของใครครับน้องอาม
เป็นสายของพี่มิ้นนะครับอันนี้เป็นเรื่องราวอย่างที่ผมบอกอีกแล้วว่าผมชื่นชอบมากเลยเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับวัดอีกแล้วครับพี่ขุน
ครับ
แต่ว่าเรื่องราวเกี่ยวกับวัดของคุณมิ้นอันนี้จะเป็นอย่างไรเอ๊ะตอนนี้คุณมิ้นอยู่ในสายไหมครับทีมงาน
สวัสดีครับ สวัสดีครับ อ้าว
ขออภัยนะครับท่านผู้ชมครับผม
ยังไม่มานะยังไม่มาท่านผู้ฟังฮะท่านผู้ฟัง
เราขอ อ่าใช่ครับ
ขออภัยท่านผู้ฟังนะยังไม่มายังไม่มานะครับเดี๋ยวรบกวนน้องโดงติดต่อกลับไปใหม่ฮะ
ด้วยความเคยชินนะครับทำรายการมาซะชิน ครับผม
นะครับ รู้สึกก็ติดติดแล้วแต่ยังไม่มีคนรับ
ใช่ครับผมครับ
นะฮะ
อันนี้ก็อย่างที่ผมบอกว่าเรื่องราวเกี่ยวกับวัดเนี่ยผมเป็นอะไรที่เป็นน่าหลงใหลมากครับพี่ขุนเพราะว่า
ครับ
เรื่องราวของวัดเนี่ยมันเหมือนกับสถานที่วัดตรงนั้นเนี่ยได้สร้างขึ้นมานานแล้วมีเรื่องราวอะไรของเขา มีอะไรอย่างเงี้ยครับผม
ครับผมอ่ามาแล้ว
และตอนนี้รู้สึกว่าเราก็มาอยู่กับคุณมิ้นแล้วใช่ไหมครับพี่ขุน
ครับผมสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
อ่าสวัสดีครับผม
สวัสดีครับอ่าผมเรียนสายกับคุณอะไรเอ่ย
มิ้นค่ะ
คุณมิ้นนะฮะ
ค่ะ
คุณมิ้นปัจจุบันอายุเท่าไหร่ครับ
สี่สิบเอ็ดค่ะ
สี่สิบเอ็ด
ครับผม
นะฮะเรื่องที่จะเล่าต่อไปนี้เนี่ยคือเรื่องเกี่ยวกับอะไรฮะ
อ่าเป็นเรื่องของคุณแม่ค่ะ คือคุณแม่เล่าให้ฟังอะค่ะ
อ๋อเป็นไม่ได้ไม่ใช่ประสบการณ์ตรง
ไม่ใช่ประสบการณ์
นะฮะแต่
อ๋อ
ตรงใช่ค่ะ
เป็นเรื่องที่คุณแม่ เล่าให้ฟังมา
ครับ
ใช่ค่ะ
นะฮะ
ค่ะ
อ่าก็
ก็เลยเอ่อลองเอ่อเอามาแชร์ดูค่ะ
ครับผมยินดีเป็นอย่างยิ่งครับผมแต่ก่อนอื่นต้องต้อง
ครับผมครับ
ขออภัยก่อนนะฮะสำหรับ คุณมิ้นที่เป็นแฟนคลับของพี่แจ็ค
ครับผม
นะครับวันนี้ขุน
ค่ะ
ขุนกับอาร์มเนี่ยมาจัดรายการแทนพี่แจ็ค
เฉพาะกิจ
เฉพาะกิจนะฮะแต่เสาร์
เฉพาะกิจจริงๆครับ
อ๋อ
อาทิตย์อื่นเนี่ยยังเป็นพี่แจ็คเหมือนเดิม นะครับพี่แจ็คไม่สบายเป็นอย่างมากนะครับก็ก่อนที่จะเล่าเรื่องนะครับขอย้ำนะฮะว่าชื่อวัดไม่ต้องบอก
ค่ะ
ใช่ครับจังหวัดบอกได้ไหมครับพี่ขุน
นะครับ จังหวัดบอกได้ครับผมจังหวัดบอกได้แต่ชื่อวัดไม่ต้องบอกนะครับ
ครับผม
ค่ะ ได้ค่ะ
อ่ะครับงั้นเราเริ่มกันเลยดีกว่า
ครับผม
ก็ค่ะ
ครับ
เรื่องเกิดน่าจะประมาณสัก ปีที่แล้วอะค่ะ
ครับ
ช่วงกลางกลางปีอะนะคะ
ฮะ
พอดีว่าค่ะอ่ามีญาติทางฝ่ายของอ่า คุณลุงอะค่ะเป็นเป็นญาติของทางป้าสะใภ้ค่ะ
ครับ
อ่าซึ่งสนิทกับครอบครัวนะคะ
ครับ
อ่า เขาเสีย นะคะ
อืม
ก็เลยจะต้องมีการอ่าไปงานศพกัน
ครับ
นะคะค่ะ ส่วนตัวตัวมิ้นเองเนี่ยไม่ได้ไม่ได้อยู่ที่บ้านตอนตอนในช่วงที่อ่ามีเหตุการณ์นั้นน่ะนะคะ
ครับ
อ่าฮะแม่เล่าให้ฟังว่า ก็วันที่ไปงานศพวันแรกเนี่ยก็ไม่มีปัญหาอะไรกันค่ะก็ไปงานศพปกติ
ครับ
นะคะ
ครับ
ค่ะเสร็จแล้วก็กลับมาก็โอเคก็พูดถึงเรื่องของญาติทางฝ่ายคุณลุงคนนั้นอะว่าเออ น่าเสียใจเป็นยังไงอะไรเงี้ยการเสียเป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ยก็คุยสนทนาการปกติหลังจากที่เขาไปงานศพกันมานะคะ
ครับ ครับ
ค่ะก็ไม่มีอะไรจนเอ่อวัน ที่สามซึ่งเป็นวันสวดวันที่สามนะคะ
ฮะฮะ
อ่าฮะเขาก็ไปไปงานศพปกติเหมือนเดิม
ครับ
พอไปเนี่ยแล้วก็ เอ่อก่อนจะกลับ ก็บอกกับทางเอ่อญาติของผู้เสียชีวิตนะคะว่าโอเคเดี๋ยววันวันสุดท้ายจะมาเป็นวันเผานะคะจะมาอีกครั้งหนึ่ง
ครับ
ค่ะแล้วก็เคาะบอกตามธรรมเนียมนะคะของคนโบราณที่เขาเชื่อกันเขาก็ไปเคาะบอกลงว่าบอกที่โรงว่า
ฮะฮะฮะ ครับ
เอ่อจะจะมาอีกทีวันงานเผานะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ค่ะก็ผ่านไปนะคะจนเขาสวดครบเจ็ดวันวันเผาวันที่แปดอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ครับ
ค่ะบังเอิญว่า ไม่ทราบว่า คุณพ่อหรือคุณแม่เนี่ยลืมหรืออะไรยังไงเนี่ยค่ะ ก็เลยทำให้ไม่ได้ไป ในช่วงในช่วงที่มีการเผานะคะ
อืม ครับ
ค่ะก็อยู่บ้านแต่ว่าพ่อเนี่ยออกไปทำธุระข้างนอก
ครับ
นะคะในวันนั้นค่ะ
ครับ
ส่วนแม่เขาก็เอ่อทำอาหารอยู่ในครัวค่ะ
ครับ
ตามปกติอ่าฮะในช่วงที่แม่ทำอาหารเนี่ย เอ่อต้องบอกให้ทราบว่า บ้านที่ที่ที่อยู่เนี่ยจะมีประตูครัวด้านหลังนะคะ
ครับครับ
หนึ่งประตูแล้วก็มีประตูทางด้านหน้าบ้าน
ครับ
ครับ
ค่ะแม่ก็ทำอาหารอยู่ในครัว สักพักเขาก็ได้ยินเสียงเหมือนแบบคนเคาะประตูทางด้านหน้าบ้าน
ครับ
แม่ก็เลยแบบเอ่อวาง กิจกรรมพักไว้แล้วก็ไปดูหน้าบ้าน
ครับ ครับ
ปรากฏก็ไม่มีอะไร
อืม
อ่าฮะก็ไม่มีอะไร
ไปดูแล้วก็ไม่มีใคร
สง
ครับ
ใช่ใช่ไม่มีอะไรเป็น
สงสัยหูแว่วครับ
ครับ
เป็นช่วงเย็นๆนะนะคะลืมบอกเวลาไป
ฮะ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 
เป็นช่วงเย็นๆสักประมาณสักเอ่อสามโมงกว่ากว่าสี่โมงอะไรอย่างเงี้ยค่ะเท่าที่จำได้ที่แม่เล่าให้ฟัง
ก็ อืมก็ยังไม่มืดยังไม่
นะคะ
ครับ
โพล้เพล้นะฮะ
ใช่ใช่ใช่ก็เหมือนแบบเป็นช่วงเวลาแบบพบเจอพบมันยังไม่ได้เย็นมากอะไรก็ยังสว่างอยู่ใช่อ่าฮะ
ครับ ยังยังถ้ายังไม่เย็นมาก ครับ ครับ
ค่ะเขาก็ไม่ได้ตอนแรกไม่ได้เอะใจเขาก็เอ๊ะ หรือมีสุนัขเพราะที่บ้านจะเลี้ยงสุนัขใช่ไหมคะอยู่นอกบ้าน
ครับ ครับ
มาชนประตูหรือเปล่าแต่ว่าเขาแน่ใจว่ามันไม่ใช่เสียงชนหรอก เขาเหมือนเป็นเขาแน่ใจว่าเป็นเสียงเคาะ อ่าฮะค่ะ
ครับ อืม
ก็เลยเอ๊ะไม่มีอะไรก็กลับมาทำกับข้าวต่อ ค่ะ
ครับ
ก็ทำไปได้สักพักหนึ่งอีกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คราวนี้ก็มีเสียงเคาะอีกแต่ว่ามันไม่ใช่เสียงเคาะเบาๆคราวนี้แบบเป็นแบบ ตึ้งตึ้งตึ้ง
อืม
เหมือนทุบ
เออ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ไหมฮะ
ครับ
อ๋อเขาก็สะดุ้งเลยคราวนี้เขาก็สะดุ้ง แล้วก็เฮ้ย อะไร อะไรอย่างเงี้ย
อืม ครับ
แต่ตอนตอนนั้นแม่บอกว่าแม่ก็ยังไม่ได้ไม่ทันฉุกคิด
ครับ
อ่าฮะไม่ทันฉุกคิดอะไรเขาก็แบบ อะไรเกิดอะไรขึ้นก็ไปดูอีก
ครับ
ก็ไม่มีอีก
อืม
อ่าไม่มีอีกไม่มีอีกเขาก็เอ๊ะทำไมมัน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 เป็นอย่างนี้อะฮะ
ครับ
ก็มาก็โทรโทรไปหาพ่อนะคะที่ที่ที่อยู่เอ่อทำธุระอยู่ข้างนอก
ครับ
ว่าเออวันนี้กลับมาเร็วๆหน่อยได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยอ่าฮะ
ครับครับ
ค่ะพอดีรู้สึกว่ามีอะไรแปลกๆเขาเขาก็บอกว่าพ่อเขาบอกว่าเขาทำธุระนะคะเขาคุยกันไม่ไม่มากมายก็แค่บอกว่าโอเคโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวกลับไปอ่าฮะ
ครับ ครับ อืม รู้สึกใจไม่ดีแล้ว
ค่ะ อ่าฮะอ่าฮะแต่เขาก็ยังไม่ได้คิดถึงเรื่องเรื่องเรื่องที่ว่าเขาเอ่อมีสัญญาสัญญาอะไรว่าจะจะจะไปงานเอ่อฌาปนกิจอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ครับๆ ๆ อือ ๆ ๆๆครับๆอืม
ค่ะ
ครับ
ก็มากลับมาทำกับข้าวอ่าฮะก็ผ่านไปอีกไม่เอ่อสักประมาณถึงเขาว่าน่าจะไม่ไม่เกินครึ่งชั่วโมงอ่าฮะก็กำลังเหมือนกับว่าจะจะทำกิจกรรมจะทอดหรือจะผัดอะไรสักอย่างนี่แหละอยู่ที่ครัวคราวนี้เป็นประตูข้างๆเขาซึ่งประตูหลังด้านครัวนี่แหละค่ะ
ครับ
ครับ
อ่าฮะเอ่อโดยข้างๆประตูเนี่ยจะมีหน้าต่าง
ครับ
จากอากาศที่มันค่อนข้างจะเป็นอากาศที่แบบเอ่อสว่างอย่างเงี้ยนะคะ
ครับ
แล้วอยู่ๆก็มีลมกรรโชก
อืม
อ่าเขาก็รู้สึกว่าอยู่ๆลมมันฟู่มาจากไหนก็ไม่รู้เขาก็แบบเขาก็เอะใจว่าเออมัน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 แปลกละ
ครับ
อ่าฮะค่ะเสร็จแล้วก็มีเหมือนเสียงไม้มากระทบตีประตูคราวนี้เป็นปัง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 เลยอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
อืม ๆ ๆ ครับ
เขาก็ใจเสียร้อง
ครับ ๆๆ
อุทานอะไรอย่างเงี้ย
ครับ ๆ
จนเขาแบบเอ้ยเขาคิดได้ว่าเอ้ยวันนี้วันเผาวันฌาปนกิจของ
อืม
เออคุณน้านั่น
ครับๆ
เออเขาลืม
อืม
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ก็เลยโทรไปบอกแม่ว่าเออเอ้ยไม่ใช่ค่ะแม่โทรบอกพ่อว่า
ครับ ๆ ๆ
เออวันเนี้ยงานวันเผาจำได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยเขาบอกพ่อก็บอกเออเออใช่ใช่ใช่ลืมไปเลยอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
เขาก็บอกว่าเฮ้ยสงสัยเขามาตาม
อืม
ครับ
เออเพราะเขาบอกว่าแม่ก็แบบแม่แบบตอนที่ที่โทรมาหามิ้นเนี่ยหลังจากที่แม่เขาโทรไปไปไปบอกพ่อแล้วนะคะแล้วเขาก็มาเล่าเหตุการณ์ให้มิ้นฟังคือเขาค่อนข้างค่อนข้างตกใจมาก
ครับ
เขาคือใจเสียไปแล้วล่ะแล้วเขาก็ดูเวลาแล้วมันก็ไม่สามารถจะเอ่อไปทันกับงานที่จะไปเอ่อไปงานศพเขาได้อะไรเงี้ยไปงานทันเหมือนเผาเขาได้เพราะก็สี่โมงกว่าจะห้าโมงแล้วเพราะว่าธรรมดาเขาก็จะเผาประมาณสักไม่เต็มที่ก็สี่โมงใช่ไหมคะ
ครับ
ครับ
อือฮึจนจนจนแม่บอกว่าแม่แบบเอออาการแบบไอ้ไม่ดีแล้วรู้สึกว่า
อืม
ขวัญเสียอะไรอย่างเงี้ยจนโทรมาตามนี้แล้วเราเล่าให้ฟังแล้วเราก็ให้เราเนี่ยไปนอนกลับบ้านไปนอนเพื่อจะไปเป็นเพื่อนเขาอะไรเงี้ย
ฮะฮะฮะ ครับ
ไปอยู่กับเขาอือฮึ
อืม
ก็เลยทำให้เราแบบเราก็ตกใจเพราะว่าเราก็ไม่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้นะคะ
ครับ
ครับ
แต่โดยส่วนตัวแม่แม่เขาก็เคยเขาเป็นคนโบราณอย่างเงี้ยค่ะเขาก็เป็นคนบ้านนอกก็จะเหมือนเขามีเซนส์เล็กๆด้วยเท่าที่เท่าที่เราเราเราฟังจากเรื่องราวเขาเคยเล่ามาตั้งแต่สมัยเด็กๆแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ฮะฮะ อื ม ครับครับ
ครับ
ค่ะก็มีประมาณนี้ว่าเออ
อืม
ว่าว่าสิ่งที่มันมองไม่เห็นแล้วแบบ เอ่อการให้สัญญาสัญญาอะไรกับ
ครับ
อ่าฮะกับกับสิ่งที่เราเราเรามองไม่เห็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะบางทีมันก็ ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อเนาะอย่างตรงนี้ไม่เคยไม่ไม่เคยเจอก็เลยก็เลยรู้สึกว่าเออเราเราก็ประหลาดใจแล้วก็รู้สึกแปลกใจกับกับสิ่งที่ที่ได้รับฟังมาค่ะประมาณนั้น
อืม ใช่ครับใช่ครับ ก็เหมือนกับเอ่อที่ที่ของคุณน้าผมก็เหมือนกันนะนะฮะ
อืม
ครับ
เคยตอนนั้นเนี่ยไป เอ่อมีจะไปงานศพญาติที่อ่างทอง
ครับ
นะฮะจะไปรดน้ำศพ
ค่ะ
นะฮะแต่ว่าตอนนั้นน่ะไปเนี่ยรถติดมาก ตรงรังสิตนะฮะรถติดมากคิดว่ายังไงคงไปไม่ทันแน่
อืม
ครับ
นะฮะก็
อืม
<coughs> คุณน้าก็เลยพูดว่า ตอนนั้นไปถึงอยุธยาละ อีกนิดเดียวจะถึงอ่างทองแล้วเออคุณน้าเลยบอกว่า
ค่ะ
ไม่เป็นไร ไม่ทันก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราไปสวด
อื
ครับ
อืม
ม
ครับ
ไม่ไม่ไปรดน้ำไม่ทันก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวไปสวดก็ได้
ครับ
เท่านั้นเองฮะ
ค่ะ
กลิ่น คุณน้าบอกว่ากลิ่นเข้ามาในจมูกอึด
กินอะไรครับพี่ขุน
เหมือนกลิ่น น้ำอบกลิ่นอะไรอย่างเงี้ยนะฮะเข้ามาอึด
อืม
ทั้งทั้งที่รถวิ่งวิ่งอยู่นะฮะ
อืมอืม
ครับ
ไม่น่าจะมีกลิ่นอย่างนั้น
อืม
ครับ
ก็
อืม
คุณน้าก็เลยบอกว่า อ๋อโอเคโอเคยังไงก็ต้องไปแล้วก็ต้องโทรไปบอกทางนู้นว่าอ่าให้รอก่อน
ยังไงก็ต้องไปให้ได้ ครับ ครับไปแน่นอน
ถึง ถึงอยุธยาแล้ว
อืม
ครับ
อีกอีกอีก
ก็ไม่น่าเชื่อเนอะ
ฮะ
<laughs> เราก็ธรรมดาเป็นคนเป็นคนแบบไม่เคยมีประสบการณ์อย่างนี้เลยแต่ว่าถามว่าเชื่อพวกเรื่องพวกนี้แค่ไหนก็ เป็นคนฟังหูไว้หูอะค่ะ
ครับผม
อ่าฮะแต่พอมาเกิดกับคนใกล้ชิดซึ่งเป็นแม่เราเนี่ยเราเราเราเชื่อได้ร้อยเปอร์เซนต์ว่า เขาไม่มาไม่มาสร้างเรื่องหรือว่ามามาสร้างสถานการณ์เพื่อเพื่อทำให้เราเชื่อหรือว่าตื่นเต้นไปอะไรอย่างเงี้ยมันไม่มีเหตุผลไงคะ
อืม ครับครับ ครับ
เออมันก็เลยแบบทำให้เรารู้สึกว่าเอ้ยสมัยนี้มันมันมันยังมีอยู่อีกเหรอทั้งทั้งที่อยู่ในกรุงเทพไม่ได้อยู่ต่างจังหวัดหรืออะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อ่า
อืม ครับผม
ก็ไม่เชื่อก็อย่าลบหลู่เนาะ
ไม่เชื่อก็อย่าลบหลู่นะดีที่สุดเลยครับผม
แล้วก็เรื่องของคำพูดนะฮะเราคนเราสัญญาอะไรกับใครไว้เราต้องทำให้ได้
ค่ะ
อืม
อื
ไม่ว่าจะไม่
นะฮะ
ม
ว่าจะเป็นสัญญากับคนกับพ่อแม่พี่น้องหรือกับเพื่อนฝูงหรือกับเพื่อนที่ทำงานหรือกับสิ่งที่เรามองไม่เห็น
ครับ ครับ
เราสิ่งที่เราพูดไปแล้วคำพูดนั้นเราต้องทำให้ได้ครับพี่ขุนครับ
ค่ะ ค่ะ
อืมได้นะครับก็ขอบคุณคุณมิ้นท์นะฮะกับ
ค่ะ ขอบคุณเช่นกันค่ะ
เอ่อ เรื่อง มาตามไปงาน
มาตามไปวัด
มาตามไป
ครับ
ฮะ อืมมาตามไปงานศพ
ค่ะ
อ๋อ
นะฮะขอบคุณคุณมิ้นด้วยนะครับก็ฝากติดตามรายการ The Ghost Radio นะครับทุกวันเสาร์อาทิตย์นะฮะ
ครับ
เที่ยงคืนถึงตีสามก็จะอยู่กับพี่แจ็ควัชรพลฝึกใจดี
ครับ
นะครับวันนี้เราสองคนมาทำหน้าที่เฉพาะกิจ นะครับ
ค่ะ
ขอบคุณคุณมิ้นนะครับรักษาสุขภาพนะครับก็
ขอบคุณค่ะ ค่ะขอให้พี่แจ้งหายเร็วๆค่ะ
ครับผมก็ก็กลับคืนนี้ขอให้ฝันดีนะครับมี
ครับ
ค่
ความสุขนะค
ผม
ะ
รับสวัสดีคร
ค่ะสวัสดี
สวัสดี
ับ
ค่ะ
ครับพี่มิ้นครับ โอ้พี่ขุน ก็วันนี้
อืม
เรื่องราวแต่ละเรื่องก็ไม่ธรรมดาครับพี่ขุนครับ
ครับผม
ก็ฟังไปก็ขนลุกไปนะ
ฮะฮะฮะ
เมื่อกี้ก็เสียงในห้องอัดของเราก็มีเสียงจิ้งจกด้วย
ไม่อืมใช่ใช่ของเราห้องเราเหรอฮะ
ห้องเราครับผม
ผมว่านึกว่าจะของของทางผู้ผู้ฟังทางบ้าน
อ๋อครับ
ของเรา
ของเราครับของเรา
เอาแล้วครับ
ไม่เป็นไรพี่ขุนไม่กลัวอยู่แล้ว
จิ้งจกไม่เป็นไรฮะ
ครับผม
จิ้งจกไม่เป็นไร นะครับอย่าให้เป็นสิ่งที่ผมพูดไปเมื่อกี้
ครับผมครับ
ไม่ไม่ไม่ได้ทีเดียวเชียว
ครับผม
นะครับแต่ไม่เป็นไรยังโชคดีนะที่วันนี้ผม มีน้องโด่งกลับเป็นเพื่อน
ครับผมครับ
นะครับผม ก็เป็นเพื่อนคุยกันไปนะครับ
ครับ
สำหรับท่านผู้โชคดีที่ส่ง เอส เอ็ม เอส เข้ามานะครับสำหรับ
ครับผมครับ
ตัวหนังนะครับเดี๋ยว ทางทีมงานจะติดต่อกลับไปนะฮะน้องโด่งจะโทรไป confirm แล้วบอก
ครับผมครับ
สถานที่รับ
ครับ
นะครับว่าไปรับตั๋วที่ไหน
ครับ
นะฮะ
น่าจะเป็นอย่างช้าพรุ่งนี้นะพี่ขุนนะ
นะฮะ
ครับผมน่าจะเป็นอย่างช้าพรุ่งนี้สายๆครับผม
ครับผมเอาละครับมาถึงช่วงนี้ก็น้องอ้ำ
ครับผม ครับ
ตีสองสี่สิบหกนาทีแล้ว
ครับผม
นะฮะเดี๋ยวเราไป พักฟังเพลงสักหนึ่งเพลง
ดีครับผมครับดีครับ
นะครับแล้วเดี๋ยวกลับมาพบกันใหม่
ดีครับผมครับ
นะครับ
ครับเดี๋ยวช่วงหน้าพบกันครับผม
เอาละครับน้องอาร์มครับ
ครับ
ก็อันนั้นก็เป็นอีกหนึ่งตำนาน
พญายมราช
ครับผม
ครับ
นะครับก็เป็น ตำนานที่เรานำมาเล่าให้ฟังเป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนะฮะ
ครับ
ก็ทุกอย่างนะครับทุกอย่างก็ต้องขึ้นอยู่กับดุลยพินิจและวิจารณญาณของท่านผู้ฟังด้วย
ใช่ครับผมครับ ใช่ครับผม
นะครับ ก็เราคงเดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายนะฮะน้องอาร์ม
ครับผม
นะครับก็ก่อนอื่นนะครับเราต้องขอขอบคุณนะฮะผู้ใหญ่ใจดีนะครับครัวบ้านริมน้ำนะฮะลาดกระบังสามสิบหก
ครับผม
นะครับ ลมโชยชายคลองมองเรือบิน
ครับ
นะครับบรรยากาศดีอาหารอร่อย
ครับผมครับ
นะครับก็และก็ขอขอบคุณนะครับ ไอ จี วาย ผลิตภัณฑ์อาหารเสริมบำรุงสมองนะครับ สมองดีเริ่มที่การนอนนะครับช่วยเสริมสร้าง ฮอร์โมนขณะนอน <coughs> ขณะนอนหลับนะฮะตื่นขึ้นมาสดชื่นเหมือนเหมือนหลับเต็มอิ่ม
อืมอืม
เพราะเป็นสารสกัดจากน้ำมันจมูกข้าวโสม
ครับผม
และใบแปะก๊วย
ครับ
นะครับสั่งซื้อได้แล้ววันนี้นะครับที่เบอร์ ศูนย์ เก้า หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด ห้า เก้า หนึ่ง หนึ่ง เก้า นะครับ
ครับ
หรือติดตามที่ Instagram นะครับ สำหรับข้อมูลเพิ่มเติมนะครับได้ที่ Bintintelligence นะครับหรือเข้าไปดูที่ ดับเบิลยู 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 ดอท บิน อินเทลลิเจนต์ บิน อินเทลลิเจนต์ ดอท คอม นะฮะ
ครับผม
อ่า
เนี่ยตอนนี้กำลังต้องการเลยฮะเอาแบบยาอะไรก็ได้ที่กินแล้วนอน
อ่า
นอนอิ่มครับพี่ขุน
อ่าน้องอาร์มขอบคุณสปอนเซอร์หน่อยครับผม
ครับผมขอขอบคุณมากครับผม
ค่ายหนังด้วยนะครับ
อ๋อครับครับ ก็อย่างที่บอกนะครับผมก็เป็นหนังของ
ค่ายหนังด้วย
Regression นะครับ สัมผัสผวานำแสดงโดยเอมมาวัตสันและอีธานฮอคครับผม ก็สำหรับบัตรชมรับภาพยนตร์อันนี้ที่เราเอามาเล่นเป็นของรางวัลก็จะมีฉายในวันจันทร์ที่ยี่สิบหกตุลาคมนี้
ครับ
รอบสองทุ่มที่โรงภาพยนตร์ ขออภัยขออภัยครับที่โรงภาพยนตร์ เอส เอฟ World ครับที่ Central World นั่นเองครับผมครับ
อ่านะฮะก็ขอขอบคุณท่านผู้ใหญ่ใจดีทุกๆท่านนะฮะที่เมตตากับ
ครับ บ้านเล็กๆของเรา
คลื่นวิทยุ คลื่นเล็กๆของเราบ้านเล็กๆหลังนี้นะครับ
ครับ ครับ
ครั้งหน้าครับ ก็จะเป็นพี่แจ็ควัชรพลฝึกใจดีนะครับ
ครับผมครับ
เที่ยงคืนถึงตีสามทุกวันเสาร์และอาทิตย์
ครับผม
วันนี้ครับขุนเฉลิมพันธ์ ประดุงวิทย์และ
อาร์มเกียรติกนภัทรนิมิบุตรครับผม
นะครับมีผิดพลาดประการใดนะครับมีวาจาที่ไม่เหมาะสมนะครับมีอะไรที่ตะกุกตะกัก
ครับ
ผิดบ้างถูกบ้างต้อง
ครับ ขออภัยณที่นี้เลยครับผม
ขออภัย ขออภัยทุกๆท่านด้วยนะครับ
ครับ
ในครั้งหน้าครับเสาร์หน้าที่หน้ากลับมาเจอกับพี่แจ็ควัชรพลฝึกใจดีอย่างแน่นอนนะฮะ
ครับผมครับ
นะครับก็ท่านที่มีเรื่องราวนะครับเอ่ออยากจะแบ่งปันประสบการณ์นะครับก็โทรมาได้นะครับที่ ศูนย์ สอง เจ็ด หก สอง ศูนย์ หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง
ครับ
นะครับหรือที่ ศูนย์ เก้า ห้า หก เจ็ด แปด ห้า เจ็ด หนึ่ง ห้า นะครับหรือทางข้อความก็ได้ครับ
ครับผม
พิมพ์ G นะครับแล้วตามด้วยข้อความนะครับส่งมาที่ สี่ สอง เจ็ด หก เก้า เก้า ห้า ครั้งละสามบาททั่วประเทศ
ครับพี่คุณครับ
นะครับ หรือบางท่านนะครับที่ไม่กล้าที่จะโทรมาเล่าในรายการ
ครับผม
นะครับฝากเรื่องเล่าไว้ได้นะครับที่ the ghost radio at hotmail dot com
ครับผม
เดี๋ยวพี่แจ็คจะนำมาอ่านให้ท่านผู้ฟังได้ฟังกัน
ใช่ครับผมครับ
นะครับหรือส่งมาที่ข้อความใน Facebook หน้าเพจ หน้าแฟนเพจของเราก็ได้
ครับผม
นะครับ วันนี้ครับคงหมดเวลาของเราสองคนเพียงเท่านี้นะครับ
ครับผม
ผมเฉลิมพันธ์ ประดุงวิทย์และ
อาร์มเกียรติกนภัทรนิมิบุตรครับผม
ขอลาท่านผู้ฟังไปแต่เพียงเท่านี้นะครับขอให้ทุกท่านหลับฝันดีมีความสุขพรุ่งนี้ตื่นมาทำงานอย่างสดชื่นนะครับ
ครับผม
ขอให้เป็นวันดีๆของท่าน ในในทุกๆวัน
ครับผมครับ
นะครับมีความสุขตลอดไปขอบคุณมากครับ
ครับและเสาร์หน้าก็พบกับรายการของเราได้ในเวลาเที่ยงคืนครับพี่ขุนครับผม
ครับวันนี้เราสองคนขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม